วีสุดซอยเลย
พอดีว่าไอ้ไปเจอไอ้นี่มาครับไอ้ part กันชนหน้าของ R35 2024 มาแล้วผมเอามาใส่ Lexus นะครับ มันเหมือนไหมผมว่านะมันเหมือนนะ
ผมว่ามันเหมือนอัลเมร่า
ไม่ผมว่ามันไอ้ตรงตัว V มันเหมือน GTR ตัว 2024 อ่ะ ไอ้ bumper หน้า bumper หน้าเลยผมมาไปทำสีเหมือน GTR R35 R35 ผู้ผิด
แต่สี
แต่แบรนด์
สีนี่สวยเลย
เดี๋ยวนะทำไม
สีเหมือนยาดองพระอาจารย์เลยอ่ะ
ทำไมคันนี้โดนลิขสิทธิ์เหรอครับเนี่ยคันนี้โลโก้หาย
ครับ ไม่ พอดีว่าเอาหน้า GTR มาใส่ไง
เอา หน้าจีแดงมาใส่
เอาหน้า GTR มาใส่แล้ว GTR
โอ้แต่สีนี่จี๊ดเหมือนกันนะครับนี่
ใช่ไหม
ทำไมครับเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอครับเนี่ย
โอ้ยเหมือนไอ้นี่เลย
มีรสดี
อะไรวะ น้ำดองพระอาจารย์อ่ะ
สีเหมือนนวราชเลยอะคันนี้
นี่โบส นี่โบส
จริงน่าเอารสดีมาจิ้มคันนี้สักทีน่าจะเปรี้ยวพอสมควร
ไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวต้องลองแล้วเปรี้ยวไม่เปรี้ยวต้องลองแล้วครับพี่
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวต้องลองครับเปรี้ยวยังกลิ่นตัวฮะเจ้าของ เปรี้ยวยังกลิ่นตัว
ผมอยากดูเครื่องอะได้ไหมอะ
ได้ครับนี่ กดไม่ใช่ตรงนี้ต้องแบบว่านึง เครื่องเดี๋ยว
เปิด โอ้ โอ้ มันเหมือนอะไรสักอย่าง
เอ๊ะไอ้นี่เดี๋ยวนี่เครื่องยนต์หรือเครื่องสูบน้ำวะเนี่ยมันบล็อกเป็นใจจังวะ
มันเหมือนท่อลำเลียงอะไรสักอย่าง
ไอ้นี่
แต่ก็เท่ดีนะ
เอาถังดับเพลิงมาวางไว้อ่ะ
โอ้
มง
กูนึกว่าถังในโตนี่เอามาบี้เลยเนี่ย
รถนี้
อีกนิดเดียวเครื่องจะถึงคอนโซลแล้วนะ
แต่ก็อุ้ยเท่เลยเท่ไม่มีการ์ดจอเหมือนคันบางคน
ไอ้ มึงก็เซลจังมันรถเตือนนี่มึงกูตีซะเลย ผม
ราตึงครบเพื่อ เด็กตายปันนี่มาร้ายมันเสียผม ฝ่าอาจารย์
ป้าจารย์อีกแล้วอ่ะอุ้ยนอนหมบลบเขาเลยอ่ะ
ฝ่าอาจารย์เป็นได้กับเนี้ยเมานำพระบิดาครับ
แป๊บนึงนะมัน
โอ้ย
แล้วคันนี้
พระจันทร์นอนน้อย
เอาหลุดเอ้ยหลุดแป๊บนึงนะมันหลุดไป
อ้าว
โอ้ฝ่าอาจารย์เมา
ของหลุดเหรอ
มันหลุดเดี๋ยวเข้าไปมัน ไอ้เฮ้ยมันไม่ได้เดี๋ยวว่าต้องมีคนเชิญ
ไอ้การคาคิงอันนี้เป็นไงบ้างไหนเล็กซัสเนี่ยของเล็กซัสเป็นไงบ้าง
ผมว่าโอเคเลยนะผมว่าโอเคเลยอ่ะ ผมว่าโอเคเลยอ่ะ
ใครดีอยากให้ต่อ
แต่มันยังมีแบบว่าอาการท้ายปัดหน่อยๆ
สตาร์ทไหม ขออนุญาตนั่งอยู่บนรถ
เขาอยู่พี่
ว่าโอเคเลยว่าแข็งอยู่ไม่ค่อยปัดง่ายขนาดนั้นแต่ว่าก็ยังมี
โอ้ยผมเจอหัวเขียวเยอะมากเลยตรงเนี้ย
ปัดหน่อย
แซมเชิญมาดิเชิญมาดิ
เดี๋ยวเจอนะ เอ้ยหัวเขียวนี่ตกทำไมวะ
โอเคเชิญมาละโอเคโอเคโอเคเชิญแล้วเขาเชิญมาละ
เริ่มอะไรอินไว้เหรอ
เดี๋ยวกำลัง อินไว้มันเป็นอินไว้ ไม่เป็นไรรออินไว้จากคนนี้ไว้
รอต่อไปอย่าได้ถอย
ดู ดูหลุด
หลุด
โอ้ยเจอหัวเขียวต่อยแม่ง
หัวเขียวไหน
จะดอกคอให้หน่อยจะดอกคอให้หน่อยโอเคเรียบร้อย
หัวเขียวไปถึงผมเมื่อกี้ฮะ
อ๋อมาคนหลุดนะครับไม่มีอะไรผมจะดอกคอให้ครับ
เดี๋ยว
ไหน
เดี๋ยว
หนอเมื่อกี้นะเห็นไหมว่ากูถืออะไรอยู่เนี่ย
ใจเย็นๆนี่กำลังไปผุดไปเกิดใจเย็นสิ โอ้ย
เมื่อกี้บ้าไปนะ
ระบาดทันเปล่า
จำนวนถึงไหนละ
ถึงเลยดีกว่า
ไม่ กำลังไล่ดูรถกันอยู่ดูกันสองคันแล้วแต่ตอนเนี้ยเริ่มปวดแล้วกูเริ่มคุมใครไม่ค่อยอยู่แล้วตอนเนี้ย
กำลังไล่อ่ะกำลังไล่อ่ะพี่ตาเบนชิวชิวไป
แต่ว่าไอ้คนที่ไหนวะไอ้คนที่ไหนวะกูแทงมันด้วยมีดเล่มนี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่เบน มีคำ
อะไร
เอ้า
จะบอกนะเว้ยกูยังไม่เข้า
คุณบาส
แย่ว่ะ อ๋อเมื่อกี้
มาแล้ว GTR มาแล้ว
เข้าใช่ปะ เมื่อกี้บอกว่ายังไม่เข้าใช่ปะ
ใช่
GTR
โบราณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่กูรู้แล้วว่ากูทำใครได้
ฮะ
ในช่าง
นี่ก็ได้
ซ่อมเล่นให้หน่อยครับไอเช่น การเล่น
เมื่อกี้หลุดไปป๊บกูนะ
วิ่งมาหลายรอบเลยเนี่ย
GTR สมบัติแม่มาแวว
มาบาสกินต่อเลยเอา
แม่มาวันนี้
แรงที่ผายเลยกูจำไม่มีวันลืมไอ้ปี
โอ้โหเลยนะถ้ามันมี
เครื่องบินใครนี่เขียวอื้อเลยอ่ะ
บ้านคันที่ไปแล้วมีจะมี G20 แล้วก็เล็กซัส
แป๊บนึงนะผมขอฆ่าตัวตายแป๊บ มือลั่น ปืนลั่นอะไรเมื่อกี้
รถของผมคันนี้ครับ
โอ้หาเมียยากหาเมียยากเงี้ยผู้หญิงอะไรชอบเล็กสั้นอ่ะ
ก็คือความคุณบาสน่าจะปลอดภัย
สั้นเด็กก็54นะครับ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เลิกกันหรือเปล่า
ไม่ผมไปส่งไหมครับ
ไม่ได้ขนาดไม่ความยาว
บาจิ้มต่อเลย
ไปด้วยกันไหมครับ
สองคนกับ
อ๋อนี่อันนี้คือดำเนินงานไปแล้วเหรอ แต่ว่าคือมีกี่คันแล้วที่จิ้มไปแล้วตรงนี้
มีรถตู้ที่ประตูหลุดไปข้างนึงแล้วก็ไอเล็กซัสคันนั้น
รถตู้กับเล็กซัสใช่ป่ะ โอเคงั้นคันต่อไปก็ น้องส้มเจียวเวียนี่เลยเนี่ยน้องส้มเจียวเวียเนี่ย
หลุดอีกแล้ว
คุณตั้งดาวหลุดแล้ว
สมมติ
อ้าว
หลุดไปสองรอบแล้ว
GTR ไปแล้ว
ไปของผมสินะ
ใช่เอารีวิวรถตัวเองเลยครับคันนี้
ก็คันนี้คือไม่ได้เป็นทีวันนะครับ
อย่างนี้นี่
อะไรนะครับ
รีวิวออนไลน์ได้ไหมอ่ะ
ออนไลน์เดี๋ยว
เอางี้รถเรายังอยู่ไหม
รถเหรอ
ไอ้มี200ยังอยู่ปะอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
200ไอ
มี200ไหม
รถเออรถยังอยู่ปะถ้ายังอยู่ก็ฝากรีวิวให้หน่อยดิ
สามเหรอ
คันสีส้มนี่เหรอครับเนี่ย
เออ
ได้ครับผมนี่
ไอ้ไม่เดี๋ยวไอ้มี200รีวิวรถสีเขียวอะไอ้รถไอ้สมบัติพ่อแม่อะที่มีประวัติ
ได้ครับคันนี้นี่โบผมผูกพันนี่คันนี้
ผูกพันเลย
อันนี้ผมผูกพัน ผมไปวิ่งคันนี้นี่เขาเล่าว่าเป็นรถสมบัติพ่อแม่นะคันนี้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเป็นชุดงานก่อนต้องใส่ชุดงานแป๊บ
เขา
ประเด็นคือพอเข้าแล้วหลุดมันก็เลยต้องฝ่ารีวิวออนไลน์ไปก่อน
ได้ยิงผมแล้วนี่เหยียดเหม่มั่วโดจริง
<laughs> หรือพูดที่เล่นอะไรโชว์
มาละ
ก็จริงเหมือนเป็นตั้มเนียงจุมโพน
ให้รีวิวคันไหนก่อนครับสรุป
นี่คันส้มนี่คันส้มก่อนเลย
ก็คันนี้จะเป็นแมคลาเรน P1 นะครับ
โอ้
ก็สีส้มตามสไตล์แต่งให้อีกกับรถจริงให้มากที่สุดครับคันนี้ก็
เอ้ยงั้นบัสเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวนี้น่าต้องไปข้างนอกจริงว่ะ
ได้ครับได้
อ้าว
โอเคไม่เดี๋ยวไปข้างนอกก่อนเออเดี๋ยวไปข้างนอกก่อนไปข้างนอกก่อน
รีวิวต่อเลยรีวิวต่อเลย
ก็ภายในก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็
ครับผม
ด้วยตัวจริงอ่ะชอบให้รถสีดำครับก็เลยทำเป็นสีดำแล้วก็ภายนอกก็เดิมเกือบทุกจุดครับ ก็แค่เปลี่ยนล้อเป็นล้อแท็กแล้วครับ ก็
แม็กลาเรนเกียร์กระปุก
ฮะ
แม็กลาเรนเกียร์กระปุก
อะไรนะเกียร์กระปุกอะไรนะ
โอ้
เกียร์กระปุก
เออว่ะ
เอ้าไม่เห็นเหรอนั่นน่ะ
เออ นั่นไม่ใช่เกียร์กระตุกมือบ่
อ๋อพอดีคันนี้ซื้อมาก่อนอ่ะมันเป็นรถแปลงมาครับบอกก่อนแปลงจากพี่อุ๊บครับคันนี้ใช่แปลงมาจากพี่อุ๊บครับคันนี้ ไม่ได้เรียนแปลงครับ
P1 เกียร์กระปุกเหรอ่ะ
ใช่เห็นไหมระบบเห็นว่าภายในมันอ่ะมันเป็นเกียร์กระปุกแล้วน่ะมามองดู
คือย้อนใส่ความจริงได้ครับพี่จริงมันไม่ใช่ P1 นะคันนี้ จริงมันคือโตโยต้าพีอุแปลงครับ
ไหนวะไอของโตโยต้าอยู่ไหนวะเมื่อกี้มึงโดนลูกซองตบไป3 รอบแล้วนะมึงอ่ะยังไงอ่ะฮะ
เนี่ยใครไม่เชื่อนะว่ามันเป็นเกียร์กระปุกเนี่ยมองข้างๆเนี่ยชัดเลยเนี่ย
เรื่องข้างหลังนี่ก็เป็นแค่ฝาปิดเครื่องไว้เฉยครับจริงเครื่องคือสับเอเทอร์โบครับ
โอ้โห
โอ้
เปรียบ ขอสักทีเถอะวะ
ขอ
เดี๋ยววะ
ก็
เอาต่อเลยต่อเลยต่อเลยพูดต่อเลย
แล้วไม่จะพูดยังไงเนี่ย
เอาก็พูดเลยไหลๆไปเลย
ก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นคนที่ชอบไม่ได้ใน P1 อยู่แล้วครับ คือ
ตำรวจยิงใครอ่ะ
คือปกติอ่ะเราจะเห็นคนขับแต่นี่ใช่ไหมอะไรอ่ะ จะเห็นไอ้คนขับแลมโบใช่ไหมเฟอร์รี่ใช่ไหมสำหรับผมไม่อ่ะผมชอบรถอังกฤษก็เลยมาบ้าไม่ได้เล็งครับ
และอะไรดนใจที่ให้เอารถคันนี้มาครับ
ก็ ก็คือแบบมันคือรถซุปเปอร์คาร์คันแรกของตัวผมอะครับ
การขับขี่นะครับนั่นแหละเลยคันนี้
แม่งกอดกันอยู่ตรงไหนวะน่ะ
รถกันอยู่ทุกคนครับก็ขับดีนะครับ แต่ว่า
อยู่ข้างบนพี่
มันก็มีข้อเสียคือแม่งแต่งสปอยเลอร์ไม่ได้หรือไม่ก็แต่งฝาคือให้เป็นสีดำไม่ได้ครับน่ะในห้องเครื่อง
ด้วยความที่ว่ามันมีสปอยเลอร์มาให้อยู่แล้วไง
ครับผมก็แต่ผมชอบตรงที่ที่มันมี aerodynamic เหมือนชีวิตจริงอ่ะ แต่ก็
มา
ตัวเสียงก็โอเคเสียงก็ไพเราะอยู่ครับ ก็ ราคา2.2 ล้านใครอยากได้ซื้อหลังเลิกงานได้ครับ
ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเบาะ gaming เลยป่ะเนี่ยเอาเบาะ gaming มาทำเป็นเบาะรถไปเลย
แล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือสีส้มที่เป็นสีส้มจากครูพี่คูก้านะครับ ก็
บอก gaming นี้
ใช่ ก็ให้เฉดมันดูสว่างกว่าของตัวรถจริงๆอะครับ
โอ้นี่อันนี้ไม่ได้เบาะ Recaro นี่
เนี่ยครับคุยแล้วนานเพิ่งกลับมาถึงรถตัวเองครับเนี่ย
อันนี้อะไรเบาะอะไรคุณนั่นนะโบ
Hello, Tom Connors here,
บอกนะโบบอกนะโบ
Director at the Diamond Casino and Resort. Please forgive the intrusion, but we're all dying to meet you here and wondered when you might pop down to see us.
ผมก็ว่าแหละมีประตูทิ้งไว้สำรองตรงนี้ด้วยเผื่อกันหลุด
Okay.
ใช่ แล้วก็เพราะว่าตัวเนี้ยไอตัวน็อกอะมันหลุดง่ายครับ เพราะว่ารูมันพังเลยนะครับ แบบว่าแค่เดินห่างก็หลุดได้แล้วครับเนี่ย
โอ้ผมว่าเอาไปขายเศษเหล็ก
ตะบาดตะบาดตะบาด
ครับ
เบาะโลจิเทคเบาะโลจิเทคเบาะนี่นะเบาะนับโวใช่ไหมพวงมาลัยโลจิเทค
ครับเมื่อกี้กูว่าอะไรครับเมื่อกี้กูว่าอะไรครับ เอาไปขาย mechanic ใช่ไหมครับได้ครับ เดี๋ยวผมเอาไปขาย mechanic ให้ครับ
เดี๋ยวถ้าเครื่องพังนี่ต้องม้างอันนี้ออกไหมเนี่ยพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นรถผมนี่
หน้างานวุ่นวายมาก หน้างานวุ่นวายมากตำรวจเพียบเลย
ก็ครับตามหลักๆเขาคือ
ตำรวจยิงกูที่อย่างนั้น
ชอบมานานมากแล้วครับคันนี้ก็เป็นพอผมเก็บตังค์ได้ปุ๊บผมก็ซื้อเลยครับคันนี้
โอเคครับ
คือแต่การขับขี่ก็การถามการขับขี่เมื่อกี้ผมก็พูดตรงนะครับว่ามันก็ก่อถนนดีครับก็ถือว่ามันเคยเป็นที่ดีที่สุดในเกมอะนะเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ patch ใหม่มามันก็ย่อยไปแล้วนี่ก็โดนแดกไปเรียบร้อยครับตาสไตล์ตารถติด
เจ้าของรถ
งั้นเดี๋ยวเราไปคันต่อไปเลยแล้วกัน
เจ้าของรถครับ นี่จริงๆครับเมื่อกี้ถ้าพูดว่าไอ้ทำไมถึงซื้อคันนี้นะบอกตอบตรงๆเลยว่ามาดูรวยดีครับ
แล้วใครแม่งโปรเรียกตำรวจใส่กูเนี่ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
หลายรอบแล้วนะ
ไอ้ทำแผ่นดินไหวเนี่ย
อะไร
เอโปไม่อโทคอคอ
โอ้ข้างบนมีเจ้าหน้าที่พนักงาน
นี่เอาคันนี้
มีตำรวจมาหน้างาน
ทุกคนครับทุกคนอย่าตื่นเต้นครับ
ใครเขาทำอะไร
กับตำรวจครับทุกคนอย่าตื่นเต้นครับอย่าตื่นเต้นครับ
มันยิงมั่วผมโดนยิงอ่ะ
มันชื่ออะไรนะ
วันนี้จะรีวิวกันเสร็จหรือเปล่า
ฟอร์จีที
เออของใครครับที่เข้านี่ที่ผมยืนนี่ที่ผมยืนนี่ที่ผมชี้บน
บาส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 ฟอร์ด GT ถ้าเกิดว่าเป็น GT ตัวที่ไม่ได้แต่งอะรถ NPC
ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับทุกคนไม่ต้องตื่นเต้น
อย่าเต้นนะครับพอดีว่าทีนี้มันเป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้แหละอย่าตื่นเต้นครับอย่าตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้น
เฮ้ยผมชินแล้ว ผมเห็นมาเยอะ
โอ้ยแล้วใครแม่งเรียกดาวใส่กูเนี่ยเฮ้ย
มันขึ้นไม่หยุดเลย
กูตายไปสองรอบแล้วพอกูเดินเข้างานแล้วกูก็โดนเรียกอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ของใครครับของใครครับปอด
อันนี้
ไอรันวับมาหาผมหน่อยแล้วก็ยิงผมหน่อยดิเดี๋ยวรถโดนยิง
ของใครครับของใครไม่มีนะไม่มีผมไปแล้วนะไม่มีอ่ะ
ผมเห็นไอ้คุณเบนนี่เขาขับมาจอดครับ
อ๋อของเบนเหรอ
คันไหนกูยังไม่ได้ยิงเลยรันยิงเลยรันยิงเลย
ไม่ใช่ของเบนหรือเปล่าไอ้
ผมเห็นเขาขับมาจอดไอ้คันเนี่ยคัน AI ของ AI
อ๋องั้นก็ไม่น่าใช่หรอมั้งเนาะไม่น่าใช่ก็งั้นเอาเบนซ์แล้วกันเนี่ยเบนซ์ข้างๆเนี่ยเบนซ์เขียวเนี่ยฮัลโหลครับเจ้าของเบนซ์เขียว
โอ้เขียวนัวคันนู้น
Mercedes Benz ตัว300 SL อ่ะ
ใช่ใช่ของใครครับ
ของผมเองครับ
โอเคครับรีวิวรถเองได้เลยเอ๊ะเดี๋ยวนะคันนี้ใช่ที่เป็นสีแดงหรือเปล่า
ใช่คราวที่แล้วผมเอาสีแดงมา
อ๋อ
จำได้ด้วยนะ
เป็นสีแล้วครับ
อ้าวนี่เจ้าไอ้อะไรนะไอ้คนที่มาประกวดกับเราเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ของแกตอนนั้นเป็นสีแดงไง
เอ๊ะแค่นี้ยืนขวางอยู่แล้ว
เอาสียังไงฮะคันนี้เพราะเราไม่น่าจะต้องแนะนำอะไรมากเนาะ
ใช่เข้าไปแล้วนี่
ใช่ใช่เอาพี่เป็นไงบ้างครับคุณดีดี
อันนี้นะครับ
ใช่ใช่
เอาMercedes-Benz 300 SL ที่จริงในเกมมันชื่อ Benefactor Steering GT คันนี้ที่ผมแต่งไปก็มีใช้เป็นสีเขียวขี้ม้าคันนี้จะเป็นคันที่สองที่ซื้อมา เพราะว่าชอบแนวคลาสสิกก็เลยเลือกตัวนี้มา
ผมมีเยอะเลยนะ
โอ้
ผมมีเยอะเลย
อันนี้ในชีวิตจริงก็ประมาณปี 1954 ถึงปี 1957แต่การตกแต่งภายนอกก็ใช้สีเขียวขี้ม้า ล้อโครเมียมเป็น ถ้าในหมวดในเกมก็ล้อของโรไลเดอร์เป็นล้อโครเมียมล้อก้าน ก็
เรื่องรอคอร์ดแขนหน่อยนึงไอ้ที่เห็นว่าไอ้ยื่นสามแง่งนี่เขาเรียกว่า center lock นะต้องใช้ค้อนตะกั่วตีหรือค้อนยางตีออกนะไม่งั้นเอาค้อนเหล็กตีนี่ยุบเลยนะบอก
อ๋อเซนอ๋อเซนเตอร์ล็อกของไอ้ของปัจจุบันก็จะเป็นไอ้ตัวนะตูมกลางของปอร์เช่ปะ
center lock ที่มันอยู่ในสนาม NASCAR ในปัจจุบัน
ใช่ไงก็ตูมกลางซุปเปอร์คาร์ขายใช่ไหม
รถพวก NASCAR พวกอะไรอย่างนี้แหละปัจจุบันเนี่ย
ซุปเปอร์คาร์ก็เป็นซุปเปอร์คาร์ก็เป็นใช่ไหม
พวกรถ
ไม่ได้เป็นทุกคันไง
พวก
คือถ้าเห็นได้แบบชัดเจนก็ NASCAR
พวกรถแข่งสมัยก่อนก็มีเยอะแบบเนี้ยพวกไอ้ Ferrari GTO ก็ใช้
โอเคครับตอนเลย
ก็ใช้เป็นล้อโครเมียมแล้วก็สีเขียวขี้ม้าเข้ม ทำให้ เพราะว่าชอบสีนี้ก็เลย จากสีนี้มาเลยก็ คิดว่าใช้สีนี้แล้วล้อมันก็จะดูเด่นขึ้นมาเพราะว่าใช้เป็นล้อโครเมียม มันก็ดูเข้ากันดี
ครับผม
ส่วนฝาโปร่งนี่ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นฝาโปร่งแบบ smooth ก็คือเรียบ
อ๋อให้มันเนียนไปกับรถ
ให้มันใช่ อยากจะได้เป็นแบบแนว clean แล้วก็ อยากให้มันตรงยุคของมันด้วยก็ใกล้เคียงของจริงนะถือว่า Rockstar เขาก็ ให้เกียรติรถเก่า ไอ้เจ้าคันนี้ ถ้าในชีวิตจริงก็มันมีแค่1,400 กว่าคัน
แรงด้วย
แรงมาก
100 ล้านอ่ะ100 ล้านซื้อไม่ได้
ใครมีในครอบครองนี่ผมว่าดีเลยเนี่ย
เป็นร้อยเลยพี่
ขออนุญาตถามคำถามนึงครับคือที่มันประตูปีกนกเป็นของจริงไหมครับ
ประตูปีกนกเป็นของจริงครับของจริง
ของจริงเลยเนอะ
ในชีวิตจริงเขาเปิดแบบนี้เลย
ใช่ใช่มันเปิด
มันก็ต้องบินได้แล้วนี่ประตูปีกนกอะนะ
เขาเรียกประตูแบบปีกนก
อ้าวเฟิร์สลงทะเบียนยังลงทะเบียนยัง
ลายนั้นแอดมินนะลายนั้นแอดมิน
ไม่ใช่หรอรู้แหละอยู่ที่เนี่ยมึงไม่จะทำอะไรกูไม่ได้ทันหรอก เพราะไปจัดเนี่ยอะไร
บ้านนี้เรียบกี่คันแล้วเนี่ย
เวลาที่กูว่างเลย
ตอนนี้
เฟิร์สเดี๋ยวเชิญไป เอารถ
เดี๋ยวย้ายจุดเลย
เอารถมาจันเอารถมาจันบิ๊กเฟิร์สมาแหละ
ไปครับขึ้นรถทุกคนได้เลยทุกคนขึ้นรถได้เลยเดี๋ยวผมจะพาไปจุดที่สองแบบเรียวๆ
อย่ารถมาจัน
บาสจะนำใช่ไหมแม่ผมนำเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเอา เดี๋ยวน้อง
เอารถแรงรถแรงที่แซงเราได้อ่ะ
เดี๋ยวผมลงไปจอดรอข้างล่างนะเดี๋ยวผมลงไปจอดรอข้างล่างนะ
อย่าชนกัน
ตาม ดีเท่าเหลืองนะครับดีเท่าเหลืองตรงเองเนี่ย
ไม่ทันแล้วกูเห็นตูมตั้งมาอยู่ข้างหน้าแล้ว
ไม่ตามได้ปะ
กูไม่ไปแล้ว
บอกว่าอย่าชนปุ๊บแม่งเอากูเลย R32 กูนี่
ถ้าเรียวๆเราก็ต้องเรียวๆไปเลย
ใครเขาชอบเรียวๆใครชอบ
คิดถึง R32 ผมปรับแม่ยังเลย
อุ้ยต้องไม่ยอมต้องไม่ยอมนี่
อย่าตำดากครับอย่าตำดากครับดากแทงครับดากแทง
โอ้ยใจเย็นนะบ่าว จน
ความห่างเลย
บาสมีอันนี้บาสมีที่ใช่ปะเนี่ยหรือว่าขับไปเฉยๆหาที่
คีย์บอร์ดดังๆมันใช้สวิตช์อะไรครับผมอยากใช้บ้างอ่ะ
ดังที่ยังคงฮะ
เนี่ยสวิตช์
ที่รถเบียร์ไปเลย ใจเย็นครับอย่า
ดูสวิตช์มันจะแปะกว่านี้
อย่าขึ้นนะอย่าขึ้นใจเย็นนะ
เลสสวิตช์แม่งเลย
เมื่อก่อนใช้นี่สวิตช์ทุกวันนี้ใช้คีย์บอร์ดยาง
นี่ครับจอดเลยข้างหน้านี่จอดเลยตามสบาย
เฮ้ยกูจอดข้างเราปอดยีว่ะสีขาวเลยสีขาวเลย
ไล่ๆกันมานะครับตามถนนจอดเลยครับตามสบายครับจอดข้างในข้างนอกได้แต่ก็จอดหน้าร้านสะดวกซื้อก็เอาเลยตามสบายข้างในก็ได้ข้างนอกก็ดีได้ จริงๆไม่ต้องจอดจนเรียบร้อยมากก็ได้นะ
ร้าน
จอดตามสบาย
เปล่า
สไตล์ไทยแลนด์ครับจอดเลย
เฮ้ย เด็ดเลยดาวเด่นเลย
ใครอยากเด่นจอดเลยฮะเดี๋ยวผมถ่ายฮะจอดเลย
อุ้ยจุกจุก
โอ้โห
โอ้ย
ร้านผมฝากซ่อมอัลฟาโรมิโอให้ผมหน่อย
ได้ บาสเลยรถดาวเด่นแล้วอ่ะมีรถดาวเด่นแล้วอ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเป็นรถไม่ค่อยแรงครับรถกากครับ
ไปเลย
เอ้ยบอกว่าเด่นๆใช่ไหมขอเวลาให้พูดนะ
เอ็นเว้ยกูแค่ไป entertain ไอสัตว์ฆ่ากูเฉยเลย กูแค่สร้างความหัวเราะเฉยๆแม่ง
ออกมาไม่บอก
ผมนึกว่าพี่อยู่ต่อไง
ไม่พี่แหลกมากบอกเลยพี่แหลกมาก
โอ้ยเชี่ยกูเห็นสภาพคนโคตรเยอะ
ไม่มัน
กูอยากเข้าเลย
รู้ไหมคือพี่เหลือ50 เฟรมอะจาก100
แปลกแล้ว
ไม่มันเยอะจนมันหน่วงหมดเลยพี่ขับแล้วมันหน่วงหน่วงหน่วงทุกเนี่ย40แล้ว เนี่ย50 เฟรมเห็นขวาบนไหม
ก็โอ้ยกูเห็นสภาพคนแล้วแบบกูไม่อยากเข้าไอ้เหี้ย
20กว่า
เออทำไมคนมันเยอะขนาดนั้นวะ
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ว่ามันมาเรื่อยๆเนี่ยคนมันเข้ามาอยู่เลย
เดี๋ยวถ้ามิดแบบไปถ้าไปมิดอื่นนะขอเกิน10 คนพอได้ไหม
ไม่นี่20 คน
ก็เลยไม่เข้าเลย
มัน20เลยอ่ะ
แล้วพี่หน่วงอ่ะพี่หน่วงมากเวลาขับรถอ่ะหน่วงมาก
ไอ้เหี้ยแล้วกูพูดอะไรเยอะไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยจะโดนไล่อีกไอ้สัส
ทำไมพี่ก็ไม่พูดดิแม่งก็วุ่นวายด้วยพี่ก็วุ่นวายด้วยส่วน
สรุปใครเป็นหัวเนี่ยพี่โยม
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็ดูไม่ออกว่าใครเป็นหัว
พี่บาสหรือใคร
พี่บาเป็นหัวปะ
เออบาสเป็นหัว
แล้วใครเป็นรองอะไม่มีเหรอ
น่าจะมีแหละไอ้เหี้ยแล้วอีกอย่างกูว่า Car Coffee คันนี้ มันหลุดธีมไปหลายคันเลยอะ
สรุปมัน Coffee หรืออะไรพี่ผมเห็นเบนนี่แล้วก็ไม่รู้อ่ะ
มันมั่วหมดเลยตอนนี้รถไม่รู้อะไรบ้างเนี่ยมันมั่วหมดเลยเนี่ย
Car Coffee เซเบนนี่เหี้ยกูรู้สึกว่ารถมันเยอะไปแล้วแบบ มึงเข้าใจว่ามันหลุดธีมเยอะว่าซูเปอร์คาร์อะไรเงี้ย
พี่รู้ไหม
oversize เกิน
ผมเอากระบะบ้านๆไปอ่ะเหมือนแบบเหมือนโดนไล่เลย
เดี๋ยวอ๋อ
ไม่น่าเชื่อ
แว็บแรกผมขับกระบะเข้าไปนะไอ้เหี้ยมึงกูโดนตัดรายชื่อไปเลยไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
แค่ขับไปจอดก็โดนไล่ไปจอดที่อื่นไอ้เหี้ย แล้วกูแค่แซวอะไรนิดหน่อยสัตว์ฆ่ากูเฉยเลย
ออก
แล้วแบบมี
ออกมาแล้วเหรอ จอดจริงไหมเนี่ย